เอาล่ะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับวันนี้ตามหาผึ้งครับแค่นี้แหละจบเดี๋ยวไม่ได้จบคลิปไม่ได้จบคลิปแบบว่าอธิบายจบแต่ว่าสามารถไปรับชมเนื้อหาได้เลย กดไลค์ด้วย วันนี้ full set diamond เลยแหละ โอเคเอาล่ะวันนี้เราจะต้องไปตามหาสิ่งเลยที่เขาเรียกว่า ผึ้งใช่เรามีผึ้งอยู่ตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้กูเห็นอะไรแป๊บๆเอ๊ะ
Artlist.io.
อะไรแป๊บๆวะ เฮ้ย อ๋อนั่นไง โอ้พระสาวน้อยนั่นไง เราเห็นแล้วกูมาเยี่ยมเยือนอะไรวะ มาเฮโยโอ้ยเดี๋ยวเฮโยโอ้พระเจ้าสองตัวเลยเหรอมาดิ เพี้ยวเฟี้ยววันนี้ผมมีชุดเกราะพร้อม
Music licensing
เสียงไหนว้าย สงสารจริงๆเอาล่ะวันนี้เราจะต้อง ไปตามหาสิ่งเล็กๆที่เขาเรียกว่า ผึ้งเพราะว่าตอนนี้เรามีผึ้งอยู่ตัวเดียวผึ้งตัวเดียวเท่านั้นเห็นไหม น่าจะหาผึ้งมาเพิ่มได้นะ แถวนี้มันจะมีปะ ป่ามันเยอะด้วยไงผึ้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 ง โอ้ ผมว่านี่ไม่ใช่ผึ้ง มันคือต้นไม้ต้นไม้ที่กำลังโดนเผาเดี๋ยวนี้มันยัง generate โลกให้เป็นแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย มีผึ้งไหมครับ วัด อะไร มันจะไม่มีผึ้งจริงๆเหรอ โอเค เฮ้ยสปูลโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า สปูล โอ้ spruce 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 เอาเดี๋ยวไปเก็บผมเจอ อันนี้เธอ
Artlist.io.
พระเจ้าเจอมึงแล้ว มีทอง obsidian 2ก้อนโอ้ ไม่เลวไม่เลว เฮ้ยนี่ไง my friend ฮัลโหล โอ้ my god เจอมึงแล้วจะทราบว่าคุณพี่อยู่กันเป็นขบวนหรือว่าอยู่กันเป็น เป็นแก๊ง ไปตัวเดียว
Music licensing reimagined.
มันเป็นไวมาก มันก็ไวอยู่นะแต่ ฮัลโหลอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายเรียบร้อยไป มานี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามันไปด้วยมันก็ไม่ค่อยจะดี งั้นขอปักไว้ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งได้ไหม
Artlist.io.
เดี๋ยวกลับมาเอานะหนู ไม่ครับ บีชเหรอ ชายหาดงี้เหรอไม่ใช่ The fuck อันนี้ forest แล้วทำไมบีชมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย just full แล้ว รออะไรล่ะ เก็บดิ โอเคตอนนี้เราได้ sapling มา7อัน ใช่8ละ9โอเคเมื่อกี้เห็นอยู่ตัว2ตัวประมาณตรงนี้ใช่ปะ เราจะจับมันแยกกันก็ไม่ได้ละเนาะ ไหนๆเราก็ทุบไปตัวนั้นแล้วอะเอาไงดีวะ มันเป็นไรแล้วกันทิ้งไว้งี้แหละ เดี๋ยวก่อน ไอ้ไปไหนเว้ย เว้ย มา การเดินทางของผึ้งน้อย โอ้พระเจ้านี่มันที่ไหน ทางนี้ทางนี้ เยี่ยมเยี่ยมเลย ขออย่าบินติดอย่าบินติดนะตบนะตบ เราต้องพามันข้ามทะเลสาบ โอ้พระเจ้า โอ้ creeper พระเจ้า โอ้ my god ไม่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 เอา ไม่เอา ไปนู่นไปนู่นเลยโอเคโอเคโอเค เฮ้ย ปึ๊บ โชคดีที่ดาบเรามี knockback นะไม่มีนี่ตายหายไปนานแล้ว เฮ้ย skeleton แล้วก็แป๊บนึงผมเคลียร์นี่ก่อนผม เป็นโจทย์เก่าของเขาฮะ เว้ย เฮ้ยเว้ยโอ้เว้ย อะไรอะ โอ้เว้ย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  creeper เว้ย เว้ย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  เว้ยเฮ้ยยิงเพื่อนกูได้ไงเฮ้ย ตายซะ นี่นี่มานี่นี่นี่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจากผึ้งก่อนออกมาจากผึ้งก่อน ออกมาจากผึ้งก่อน เมื่อกี้เห็น skeleton อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้ว อึ๊บเฮ้ยโอ้โหทีเดียวติดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง หมายความว่านั่น กัดมาน้องกัดมัน กัดมัน กัดมันดิ กัดมัน เอ้ยจะวิ่งถึงไหมเนี่ยมันจะวิ่งถึงไหมเนี่ย มาล้าผมด้วย บ้านใหม่ ตรงนั้นดิวะ เก่งมาก เก่งมากมากเลยน้อง โอเคถึงเวลาไปนอนนอนนอนดิ อุ๊ยหน้าบ้านเลยน้อง เยี่ยม นอน สวัสดียามเช้าสดใสสดใสเฮ้ย เรามี obsidian ปุ๊บ อีกข้างหนึ่งก็เป็นโต๊ะครับ เดี๋ยวลืม ทีนี้เราก็ได้ไป Nether แล้วสินะน้ำหมูปับ เดี๋ยวค่อยไปดูผึ้ง
Artlist.io.
ดูนี่ก่อน โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ยก็ไม่เลวนะเนี่ยไม่เลวไม่เลว มาอยู่ตรง biome อะไรวะเนี่ย Warped Forest นะฮะโอ้โห โอ้ดีอุ้ยลาวาเว้เว้ เว้ เฮ้ย ทำไมทำเงี้ยทำไมเจ้าทำงี้วะ โอ้ยตรงนี้มี glowstone โอ้ดีเดี๋ยวนึง เฮ้ยโอ้โห เก็บเลย รออะไรอ่ะ สวยมากผมชอบอันนี้มากเอาไปตกแต่งบ้านนี้จะเป็นบ้านที่สวยมากเลยนะเอาจริงอย่าเถียงผมผมเรียนมาดูของคนอื่นมาเยอะเราก็อยากทำบ้างนี่ไง ของโคตรดีเลยตรงเนี้ยถ้าเกิดเจอสีแดงอีกด้วยนะสวยสวยเลย ไม่สวยไม่รู้ว่าไงแล้วจริงว่าแต่แถวนี้ไม่มีต้นอ่อนหน่อยเหรอ โอ้ แถวนี้ไม่มี อ๋อนี่ไง กำลังจะบ่นเลยว่ามันไม่มีให้เหรอ
Artlist.io.
มันมีไม่ใช่ไม่มีอ๋อนี่ไง ไม่มีตั้งสี่ขาเดินได้ด้วย โอ้แล้วก็มี ไอ้นี่ สวยมาก ดีโคตรดีเลยเอาล่ะเราจะได้มีของไปตกแต่ง
Music licensing reimagined.
บ้านกันแต่ถ้ามันจะไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆนะเนี่ย แบบ monster อะ โอ้พระเจ้าร้อนเลยโอ้ยไฟไหม้ร้อน โอ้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 ร้อนร้อนร้อนเกินไปแล้วมันร้อนเกินไปแล้ว นานมันนาน นานเกินไปมันนานเกินไปมันนานเกินไป โอ้ขึ้นไปสูงขนาดนี้เลยได้มาได้21อันค่อยไปฟาร์มที่บ้านต่อ เท่านี้ก็ พอใจแล้ว
Artlist.io.
Nope. ไม่ถึงโอ้นั่นมันถ้าจำชื่อมันไม่ผิดมันเป็นอะไรนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นหินแข็งอะหินแข็งแข็งเขาเรียกว่าอะไรวะผมลืมชื่อไปแล้วอะเอ้ยตอนแรกจำชื่อได้ทำไมตอนนี้ลืมชื่อมันไปแล้ววะอะไรวะมันชื่ออะไรนะ เฮ้ย Enderman ลืมชื่อไปแล้วอะ อะไรวะ ค่อยไป ตอบทีหลังแล้วกันนึกชื่อไม่ออก ฟึบ เว้ยเว้ย เว้ย what ที่นี่ที่ไหนอ่ะกูสัมผัสได้นี่ว่านี่ไม่ใช่บ้านที่ไหนอ่ะที่นี่ที่ไหนบอกทีมันไม่ใช่บ้านใช่ไหม นี่มันไม่ใช่บ้าน เว้ย เดี๋ยว ทำไมทำงี้เนี่ยโอ้พระเจ้า
Artlist.io.
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้านี่มันไม่ใช่บ้าน มันคืออะไรก็ไม่รู้ขุดขึ้นแล้วกัน เฮ้ยตอนนี้เสียงฝนตกแสดงว่าใกล้แล้วล่ะ ใช่ ใช่เลยโอ้ ออกมาแล้ว ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันออกมาไงเดี๋ยวนะชัตเตอร์มาเจ็ด เว้ยเว้ย อยู่ไหนอะเราอยู่ที่ไหนกันอะโอ้พระเจ้า
Artlist.io.
หลง ทางนี้ มืดแล้วมืดอีกแล้วเหรอไม่เอา ไม่เอามืด ก็ทางนี้ดิทิศนู้น โอ้เจอกันแล้วพี่แต่ครั้งนี้ผมมาดี ผมมีชุดเกราะที่ฟลูฮะ นั่นไง
Music licensing reimagined.
แล้วทำไมเราไปอยู่อะไรข้างล่างแล้วนั่นอ่ะ ทำไมวะสวัสดีครับ เอาละเรามีเจ้านี่ ฮัลโหล
Artlist.io.
สองตัวด้วยโอ้โหพระเจ้าโกรธด้วยแม่งใจเย็น ทุกคนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาโซ่ตัว โอเคตอนนี้เราเปิด shader แต่ความน่ารักของเขาก็ไม่น้อยลงเลยนะเดี๋ยวไป อย่านะอย่านะหยุดตามหยุดตามได้ไหม หยุดตามได้ไหมหยุดตามได้เป่าหยุดตามเว้ยเฮ้ยหายไปตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวเดียว ตัวเดียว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  เราไม่ได้ให้ นี่พวกมันเลยนี่หว่าออกมาก่อน ออกมาก่อนได้ไหม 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 ถ้าไปออกมาแล้ว แล้วกูจะให้
Artlist.io.
อาหารพวกมึงยังไงอะมึงอยู่กันสองตัวเนี่ยออกมาก่อนมันออกมันทำไงให้ออกมาวะมันต้องมีวิธีแล้วล่ะมันต้องหาวิธีอย่างเช่นรอพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่ง เอาล่ะระหว่างรอมันพรุ่งนี้ก็ทำที่ให้ อยู่ แล้วกันเนาะ ทำที่ให้ผึ้งมันอยู่ ฟาร์มมันจะเป็นฟาร์มที่สวยมาก ทำมันแหลกวัวหรือว่าอะไรวะเนี่ยมัน เป็นสวนเลี้ยงผึ้งที่ใหญ่มากใหญ่ปะวะไม่รู้ดิอาจจะใหญ่ก็ได้สำหรับบางคนแต่ว่ามันก็ดูดี
Artlist.io.
ไม่เลวนะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันผึ้ง This is ผึ้ง เอามาตัวเดียวเหรอ เอามาตัวเดียวหรือ เฮ้ยนี่ไงออกสองตัว เว้ย
Music licensing reimagined.
เว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโบเฮ้ย you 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 เฮ้ย you เฮ้ย เฮ้ยออกมาตัวสองตัวแล้วเฮ้ย come on baby come on เอออิชา มี เออได้แล้วน้องมันน่ารักเลย โห ดู เฮ้ยเราชอบมาก ดูดิมันน่ารักมากเลยแล้วมันบินไปไหนแล้วน่ะเฮ้ย
Artlist.io.
ไกลไปแล้ว หนูก็กลับบ้านไม่ได้หรอก เดี๋ยวเรามีนี่ด้วย แล้วเราก็จะได้เป็นกล่องใหม่ใช่ตอนนี้เรามีวัวโคตรพ่อโคตรแม่วัวกับต่อไปจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ผึ้งแล้วนะฮะตอนนี้เพราะมันจะมีเยอะมากทำพื้นที่ให้ผึ้งอยู่ก่อนนะทำไม frame rate มัน drop วะเนี่ยขออนุญาตนะครับเอาละย้ายบ้านกันพวกเราเราจะสามารถย้ายมันได้ไหมเนี่ยย้ายได้ด้วยโอเคย้ายบ้านไปอยู่บ้านหลังใหม่กัน เงินหน่อย ตรงนี้
Artlist.io.
สีเหลืองก็ปะปลายเพราะมันเยอะ เอ๊ะ What Why ทำไม Why มาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ยตายเหอะเอ้ยหัวร้อนแล้ว ทำไมผึ้งเหลือตัวเดียวอ่ะอ๋อสองตัว มีผึ้งน้อยกับผึ้งใหญ่แล้วตอนนี้กำลังตามเราอยู่ กลับไปเข้าไปนอน กลับเข้าไปที่เดิมก่อน โอเคหายตัวหนึ่งแล้วแต่ตัวหนึ่งยังไม่หายทำไม ยังไม่หายโอเคเอ้ยหายแล้วโอเคกลับไป นอนแล้วฝนมันก็มาตกอันนี้ก็ตากฝนเลยดิไปไหนอะนี่
Music licensing reimagined.
เอาละเรา เพิ่มที่ให้ อู้น่ารักจังน่ารักจังเลยแล้ววันนี้เป็นวันที่ฝนตกก็คงจะต้องอยู่ที่บ้านกันไปก่อน แต่ว่า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เอาล่ะเราจะออกไปตากฝนแล้วเรามีโบนมิลแล้วเราก็จะมา ปรับ ใหญ่ไปโอ้ยสูงไป ได้แหละ
Artlist.io.
สวยเลยเอาล่ะ โอ้โหสปูดด้วย สวย โอ้ มี สายลุงสวยจังเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าทุกคน เอาละวันนี้ <laughs> ตื่นเช้ามาก็เห็น monster ที่กำลังโดนไฟเผา สงสารเนอะ เป็นผีก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวว้ายตาย
Artlist.io.
ตายไปซะ โอ้สวยมากเลยอะอ๋อข้างรัก ข้างรักที่เลี้ยงผึ้งอะ ข้างรักมากออกมาอีกแล้วโอ้เห็นไหม ออกมาอีกแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยโตแล้วเหรอเว้ย โตแล้วไวจัง โอเคเอาใหม่ น่ารัก ดูดิ โอ้โหเฮ้ยไปไหนอะ อ๋อกูไม่แปลกใจทำไมผึ้งอีกตัวหนึ่งมันชอบหายไป มันทำเสร็จแล้วมันก็ไปแบบนี้ไงล่ะ เฮ้ยไปไหนอะ เว้ยไปไหน กลับมา น่ารักอะโอ้ข้างรัก ข้างรักมากเลยโอ้เอาละวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด
Artlist.io.
subscribe ด้วยกันนะครับผมเจอใหม่วันหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน น่ารัก น่ารักจริง ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเรา เข้ามาจัดการทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคโอเคโอเคจบคลิปจบคลิปจบคลิปได้ละ มันจบคลิปได้แล้วเนาะ ใช่ปะ สวยงามจังเลย